วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันพระใหญ่ พวกเราเป็นศาสนิกชน เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ควรจะมีวันวันดีวันดับ วันบำเพ็ญกุศล และก็วันทำการงาน วันนี้เป็นวันบำเพ็ญกุศลทางด้านจิตใจ ถ้าว่าเรา ไม่มีวันไหนเลยไม่มีวันสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจเลย จิตใจของพวกเราก็จะห่างเหิน จากธรรม จากศีลธรรมจากคุณธรรม ไม่เป็นผลดีสำหรับพวกเราทำให้ใจจิตใจของเราเร่าร้อน เพราะว่าออกไปทางใจของเราออกไปทางนอกมากเกินไป ถ้าออกไปข้างนอกก็คือไปทางกิเลสราคะโทสะโมหะ คือโมหะเนี่ยเป็นความลุ่มหลง กับวัตถุสิ่งของ ภายนอกต่างๆทำให้พวกเราไม่ได้สำนึก สำเนียกว่าการเป็นอยู่ของพวกเรานั้น ที่แท้นั้นคืออะไร แต่ถ้าว่าพวกเราเข้ามาสู่ธรรมะ ได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้มาศึกษา ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพวกเราจะ สำนึกได้ว่าการเป็นอยู่ของพวกเรานั้นคืออะไร ชีวิตของพวกเราการเป็นอยู่นั้นคืออะไร เราจะก้าวเดินไปทางไหน การก้าวเดินของเรา เป็นอย่างไร ในอนาคต สรุปแล้วก็คือเรื่องอนาคต เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เป็นความมุ่งหวังของพวกเราอดีตที่ผ่านมามันก็ผ่านมาแล้ว มันดีมันก็ดีมาแล้วมันชั่วมันก็ชั่วมาแล้ว มันไม่ดีไม่ชั่วมันก็ผ่านมาแล้ว แต่อนาคต ยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ปีต่อไปภายภาคหน้า เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องได้ คิดได้วางแผนเอาไว้เหมือนกัน การวางแผนเอาไว้ก็คือวางแผนทางทั้งสองอย่าง สองอย่างนั่นคืออะไรก็คือการเป็นอยู่ ปัจจุบัน การ ทำมาหาเลี้ยงชีพ การทำมาค้าขายทำราชการงานเมือง อันนั้นก็คือการดำรงชีพให้อยู่ให้เป็นไปได้ในส่วนร่างกาย แต่ส่วนจิตใจนั้นพวกเราจะวางแผนยังไง ใจของเราจึงจะไม่ลุ่มหลงมัวเมา กับสิ่งภายนอกมากจนเกินไป คือโลกทั้งโลกมันโลกใบนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ ในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าอ่ะ มันมีกิเลสอยู่ในใจของเราเท่านั้นเอง ไปลุ่มหลงมัวเมาคือตัวโมหะ ตัวอวิชชาคือตัวโมหะคือตัวไม่รู้ อยู่ในจิตใจของเราก็เลยทำให้ เรา ลุ่มหลงมัวเมาคว้า ประสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็น ว่าเป็นตัวตนของเรา แต่ที่แท้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิด แต่พอเราเกิดมาแล้วเราก็คิดว่าเป็นของเราเราก็ไขว่คว้า พอไขว่คว้าเข้าไป มันก็ไม่ได้อย่างที่เรา ต้องการเพราะเหตุไรเพราะมันเป็นความหลงของเรา นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านมาให้ดู สรุปแล้วก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ดูให้ดูตัวตัวของเรา เพราะนั้นที่ท่านบอกว่าให้พิจารณาให้เป็นความว่าง ให้พิจารณา ให้กำหนดดูว่าโลกนั้นเป็นของว่าง ของว่างเปล่า แต่พวกเราก็มาเถียงในใจว่าจะไปว่างได้ยังไง คู่คนต้นไม้ภูเขามองไปที่ไหนก็เห็นแต่คู่คนจะว่างได้ยังไง อันนี้คือคือเราเถียงอยู่ในใจแหละทีนี้ สวนสวนคำของพระพุทธเจ้าเลยท่านว่ามองโลกให้ มองให้ว่าง แต่ความว่างของพระพุทธเจ้าน่ะท่านบอกว่าทำไมจึงท่านจึงมองให้ว่าง เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เรามองเห็น มันไม่ใช่ของเรา เหมือนมีแต่มันไม่มี เหมือนมันมีแต่มันไม่มี เหมือนไม่ใช่แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ของเรา เหมือนกับมีเงินอยู่ในธนาคารเป็นเงินของเขาหรือเป็นเงินของคนอื่นไม่ใช่ว่าเงินของใคร แต่ไม่ใช่เงินของเรา เราจะถือว่าเรามีได้ยังไง เราก็ต้องบอกว่ามันว่างเราไม่มีเดี๋ยวนี้เราไม่มีเราว่างอันนี้ก็เหมือนกัน สิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันไม่ใช่ของเรา อีกสักวันหนึ่ง เราจะต้องลาออกจากโลกนี้ไป ร่างกายสังขารทุกส่วนตั้งแต่หัวจดเท้า กระดูกทุกท่อนเนื้อหนังมังสาของเราเราจะต้องทิ้งไว้ในแผ่นดินทั้งหมด ถึงจะไม่ทิ้งมันก็ต้องเหมือนกับทิ้ง เพราะว่า ร่างกายของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เราจะไปยึดมั่นว่าสิ่งเราอื่นเป็นของเราได้ยังไงมันเลยเป็นของว่าง ของว่างเปล่าทำใจให้ว่าง ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นให้ทำใจให้ว่าง แล้วทำใจให้ว่างเราเราพวกเราได้อะไร เราได้อะไรในก่อนการว่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกเมื่อทำใจให้ว่างแล้ว การไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว กิเลสราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดี การถือตนถือตัวการยึดครองทิฏฐิมานะในจิตในใจของพวกเรา ก็จะปล่อยเบาลงไปเพราะเหตุไรเพราะจะไปยึดถือทำไม ทำไมเรื่องอะไร เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นอย่างนั้น แต่เราอยู่ในสถานะไหน เราทำดีที่สุดในสถานะนั้นๆในเมื่อเราเป็นพระเราก็อยู่ในสถานะพระให้ดีที่สุด ในเมื่อเป็นฆราวาสอยู่ในระดับไหน เราก็อยู่ในฐานะนั้นให้ดีที่สุดทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในสถานะนั้น แต่เราก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอีกเหมือนกันว่าอีกสักวันหนึ่งพวกเราจะต้อง จับใจจาก เนี่ยจะต้องจากโลกใบนี้แน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น ต้องทำใจอยู่อย่างนั้นไว้อยู่เสมอ เออนี่แหละเป็นเป็นผู้ไม่ประมาท ถ้าคนเราคิดได้อย่างนี้ อารมณ์โกรธโทโสโมโหโกธาโลภ จนไม่มีที่สิ้นสุด ก็จะยุติลงได้เพราะเหตุไรเพราะเรารู้เท่ารู้ทัน รู้รอบด้านว่า ร่างกายสังขาร สรรพสัตว์หรือว่า โลกทั้งโลกใบนี้ ไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นของว่าง เราไปยึดมั่นถือมั่นมันก็เหมือนคว้าน้ำเหลวเราได้อะไร ผลที่สุดก็ต่างคนต่างคว้ากันต่างคนก็ต้องต้องต่างต่างวางมือต้องลามือ ต้องปล่อยวางด้วยกันทั้งหมด นั่นแหละ อันนี้แหละคือหลักของพระพุทธศาสนาท่านมองโลกให้เป็น ของว่างเปล่า เพราะมันไม่มีอะไรที่เป็นสาระที่เราที่เราจะยึด นอกจากคุณงามความดีเท่านั้นที่เราจะยึด ยึดก็คือยึดคุณยึดคุณงามความดี การที่เราจะทำสิ่งไหนที่จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ ต่อตัวของเราต่อพี่น้องวงศาคณาญาติประเทศชาติบ้านเมืองต่อโลก ควรจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด อันนี้คือพระพุทธเจ้าที่ท่านสอน โลกถ้าใครคิดได้อย่างนั้น โลกทั้งโลกก็คงจะร่มเย็นเป็นสุข แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เออ มันก็คงจะยาก แต่ถึงจะยากยังไงพระพุทธเจ้าก็รู้ ท่านทำไมท่านท่านจะไม่รู้ท่านรู้ ท่านรู้ท่านทำไมจึงสอน สอนว่าผู้ที่มีธุลีเบาบาง จิตใจที่เป็นกุศลมีอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่จะหนาทึบทุกคน คนที่รู้ ว่าเป็นอย่างนั้นได้ ท่านผู้นั้นคนผู้นั้นบุคคลนั้น เขาก็จะยึดว่าข้าพเจ้าคนหนึ่งจะเป็นคนดี ข้าพเจ้าจะไม่เป็น คนชั่วสิ่งไหนที่ชั่วแล้วข้าพเจ้าจะไม่ทำ ข้าพเจ้าจะจะทำดี ในชุมชนและสังคม บุคคลอย่างนั้นมีอยู่ แต่ก็หาได้ยาก บุคคลเช่นนั้นมีอยู่แต่หาได้ยากแต่ถึงจะยากยังไงก็คือบุคคลนั้นเป็นคนดี ถ้าว่าสีดำไปด้วยกันทั้งหมดเลวกันด้วยกันทั้งหมดโลกใบนี้ก็คงจะเดือดร้อนวุ่นวาย แต่นี้ก็คงจะมีคนดีอยู่ที่จะทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุขได้ นี่แหละหลักของพุทธศาสนาที่ท่านสอนศีลธรรม ไว้ในพระพุทธศาสนาก็ลักษณะอย่างนี้แหละที่สอนศีลห้าก็ดี ศีลห้า ถ้าเราพูดไปแล้วก็ศีลห้า ใครจะเป็นคนรักษาแต่ตามไม่จริงศีลห้า คนทั้งโลกเขาก็ต่อต้านกัน ต่อต้านกันไม่เห็นด้วย แต่ถ้าว่า ผลของมันออกมาเป็นยังไง ใครๆก็ยอมรับว่าผลของศีลห้าออกมานั้นมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างมาก แต่ว่าเหตุที่จะต้องทำนั้น ไม่พึงปรารถนาของคนเป็นส่วนมาก แต่ว่าผลของ ออกมานั้น เป็นที่ต้องการของคนทั้งหลายทั่วไป นี่แหละ ศีลของพระพุทธเจ้าหรือว่าธรรมของพระพุทธเจ้านี่ในลักษณะอย่างนั้น เหตุนี่ใครๆก็ไม่อยากจะทำแต่ต้องการผล แต่ถ้าไม่ทำเหตุซะก่อนผลจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกๆท่านช่วยกัน พิจารณาไตร่ตรองแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ถึงจะใครจะชั่วจะดีอย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าคนหนึ่งจะเป็นคนดีในชุมชนสังคมประเทศชาติของโลกนะ ถ้าคนคิดได้อย่างนั้นแล้วก็นั่นนะ ปรับปรุงกายวาจาใจของเราให้เป็นคนที่ดีพระที่ดี ญาติโยมที่ดีนะ อย่างที่ว่านะชีวิตของพวกเราเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่รู้ว่าจะ ล้มหายตายจากไปยังไง การพูดทางนี้ทางนั้นหลักของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าไม่พูดถึงจุดนี้แล้ว พวกเราก็จะตั้งอยู่ในความประมาท ถ้าพูดถึงจุดนี้แล้ว ก็เหมือนกับเอา เรื่องหายนะเรื่อง แก่เรื่องเจ็บเรื่องตายมาข่มขู่กันไว้แต่ตามไม่จริงไม่ใช่เป็นการว่ากล่าวตักเตือนย้ำเตือนกัน บอกว่าพิษภัย ที่ไปข้างหน้านั้นมีอย่างนี้นะให้ระวังนะ ให้ช่วยกันระวังนะจะช่วยกันคิดยังไงให้การช่วยกันเตรียมเสบียงเดินทาง ยังไงจึงต่อไปภายภาคหน้าพวกเราจึงจะไม่ลำบาก ทางว่าพวกเราชะล่าใจพวกเรานอนใจพวกเรา ไม่ได้ขนขวายไม่ได้คิดอะไรไว้ก่อนล่วงหน้า อีกสักวันหนึ่งจุดนั้นมาถึงพวกเราก็จะจะมีความทุกข์ ในใจเพราะนั้น การพูดหรือว่าการ แนะนำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาหรือแนะนำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาที่ท่านแนะนำสั่งสอนกันมากับเพื่อนี่แหละเตือนกัน เป็นการเตือนกันบอกกล่าวกัน อย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะพวกเราเนะ ชีวิตของพวกเราเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนเนะอีกสักวันหนึ่งต่อไปภายภาคหน้า ไม่รู้ว่าวันไหนละ พวกเราจะถึงจุดนั้นแน่นอนไม่ต้องสงสัยเป็นอย่างอื่น แต่ละตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีก เพราะพระพุทธเจ้าท่านพิสูจน์มาแล้วครูบาอาจารย์ท่านพิสูจน์มาตามลำดับลำดับ ที่ท่านอยู่ป่าดงพงไพ่ นั่งสมาธิปฏิบัติของท่าน ท่านก็พิสูจน์เรื่องนี้แหละเรื่องตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ อันไหนตายสูญอันไหนตายเกิดตัวไหนพาไปเกิดตัวไหนสูญ ท่านแยกแยะออก รู้แล้วจึงได้นำมาสอนพวกเรา เพราะนั้นพวกเรา มีภาระมากมีธุระมากไม่สามารถที่จะ พิสูจน์อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาพิสูจน์พวกเราก็ให้เชื่อท่านไว้ก่อนก็ดี เพื่อตายแล้ว ถ้าตายแล้วศูนย์ เราก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรมากมาย ถ้าตายแล้วเกิดเราก็จะได้เป็นเสบียงเดินทางต่อไปภายภาคหน้า เพราะเราได้เตรียมไว้ทั้งสองอย่างนะ เตรียมไว้ทั้งสองอย่าง คือคือตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าว่า บุคคลมาตายแล้วศูนย์เอาอะไรมาพิสูจน์ก็ไม่มีใครที่จะพิสูจน์ตายแล้วเกิด ไม่มีใครที่จะพูดว่ายืนยันว่าเป็นยังไง แต่หลักของพุทธศาสนาเนี่ยถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านพิสูจน์มาแล้วเป็นยังไง ถ้าว่าพวกเราอยากจะพิสูจน์ตามแนวแถวที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาพิสูจน์มาแล้วก็มีหลักวิชาการที่จะต้องให้พิสูจน์ ก็ทำใจให้สงบ นั่งขัดสมาธิ นั่ง ดูใจของตนเองกำหนดลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตเข้าสู่ความสงบได้ เป็นหนึ่ง จิตรวมลงเป็นหนึ่ง ได้แล้วนั้นเราจะรู้ชัดด้วยตนเองว่า กายกับใจนั้นคนละอันกันคนละส่วนกัน เนื้อว่ารูปธรรมนามธรรม รูปธรรมคือร่างกายนามธรรมนั่นคือจิตใจ ตัวนึกคิดนั่นน่ะ นั่นแหละคือนามธรรม พระพุทธเจ้าที่ท่านเน้นหนัก ท่านให้ความสำคัญอย่างมากก็คือนามธรรมตัวมองไม่เห็นนั่นน่ะแต่ตัวรู้ๆเนี่ยนะตัวนี้แหละพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญในหลักของพุทธศาสนา ยกประเด็นหลักขึ้นมาแล้วมโนปุพังอะไรว่างั้น ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจทั้งที่ มองไม่เห็น แต่ท่านก็ยกว่าจุดนั้นเป็นจุดใหญ่มากในหลักของพระพุทธศาสนา เพราะนั้น เมื่อเราจะพิสูจน์ก็ต้องพิสูจน์จุดนี้เมื่อพิสูจน์แล้วพวกเราจะเชื่อด้วยตนเอง ไม่ต้องเชื่อคนอื่นเลยทีนี้เชื่อด้วยตนเองเถอะ เราจะเห็นด้วยตนเองเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านประกาศไว้แล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นปัจจตัง ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะรู้ได้ เฉพาะตน เพราะฉะนั้นพวก เราพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ สั่งสมคุณงามความดี ชีวิตของพวกเราก็อย่างที่ว่านั่นน่ะ <laughs> ไม่ว่าพระวายโยมเดินตามหลังกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าท่านว่าเราเด้อไม่รู้ว่าท่านผู้ใดล่ะ ถ้าเราไปอยู่โรงพยาบาลนะเราจะรู้ได้ว่าโอ้โห มันขนาดนี้เหรอเนี่ย แต่เราอยู่ในถนนหนทางเห็นแต่รถวิ่งเหมือนกัน แต่พอเราพอเราเข้าไปอู่เท่านั้นเห็นจอดรถจอดเป็นตับอยู่นั้น อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราเห็นอยู่ในที่สาธารณะเห็นคนยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมด แล้วเราก็โอ้รถ คนเราจะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาร้องรำทำเพลง เออซื้ออยู่ซื้อกินตลกเฮฮา เออพอเข้าไปโรงพยาบาลเท่านั้นนะไปดูเตียงนั้นก็หายใจฟอดแฟดฟอดแฟดตาเหลือกซ้ายเหลือกขวาอยู่นะชักดิ้นชักงอทีนี่ เออโอ้โห มันขนาดนี้เหลือมนุษย์เนี่ยทำไม เออเราไปเห็นในที่ข้างนอกก็คิดว่าสนุกสนาน เออเพลิดเพลินเฮฮา มีแต่ความสุขแต่พอมาถึงจุดนี้โอ้โหมันขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย นี่แหละเราจะต้องมองโลกต้องมองหลายๆด้าน สรุปแล้วอย่าไปมองด้านเดียว มองหลายๆด้าน แต่บางคนก็ว่าจะไปมองทำไมด้านมันทุกข์มองมองบ้านสุขที่ใช่ เออเผื่อเผื่อกันเฉลี่ยเฉลี่ยกันบ้างแต่ถ้าหากว่ามองแต่ด้านสุขอย่างเดียวเราก็ลืมตัวจนเกินไป ถ้ามองด้านทุกข์จนเกินไปจิตใจเราก็ห่อเหี่ยวแต่ถึงยังไงก็เถอะต้องรู้ไว้ทั้งสองเงื่อน จะดีกว่างั้นแต่ ถ้าหากว่าเรา ชอบแต่สนุกสนาน เราไม่ได้มองถึงความทุกข์เลยใจของเราก็เหิกเหิมไปใน ทางความชั่วเสียหายได้ง่ายๆเหมือนกัน เผลอๆก็ลืมตัวเข้ามาแล้วก็สิ่งใดที่ชั่วก็ขนทำทั้งหมดทีนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะเจ็บจะตาย แต่ถึงมองถึงความตายไว้บ้าง มองถึงความแก่ความเจ็บความตายบ้าง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะ คือเรามองสรุปแล้วก็คือให้มอง มองรอบด้านมองหลายมุม หลายมุมมอง จึงเป็นผู้ไม่ประมาทจะเกิดปัญญาเอาตัวรอดได้ถ้ามองไปในแง่เดียว มุมเดียวจุดเดียวนะ พวกเราจะ ไม่เห็นหลากหลายในแนวความคิด แต่ถ้าพวกเรามองหลายๆมุมหลายๆด้านนั้นนะ อันนั้นเราว่าปัญญานะในหลักของพุทธศาสนาใช้ปัญญาพิจารณา แยกแยะสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนควรไม่ควรทำสิ่งไหนควรพูดสิ่งไหนไม่ควรพูดสิ่งไหนควรคิดสิ่งไหนไม่ควรคิดนะ นี่หลักของพุทธศาสนา สรุปแล้วก็คือปัญญา ต่อนนี้ไปคณะสงฆ์อนุโมทนาให้พร รับพรอุทิศส่วนกุศลนะ